ครับ สวัสดีนะครับวันนี้ผมก็มี องค์ท้าวจตุคามรามเทพรุ่นทวีโภคทรัพย์นะครับพิธีมหาพุทธาภิเษก ที่ วิหารหลวงนะครับ วัดพระบรมธาตุนครศรีธรรมราช ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับนี่ครับ เอามาให้ชมกันนะครับเพราะว่าพระรุ่นนี้เขาจะทำได้สวยงามมากครับเหมือนกับปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบนะครับ ทำด้วยเนื้อไม้ตะเคียนนะครับ รุ่นนี้ผมก็ได้สั่งมา ต้ององค์ด้วยกันตอนนั้นก็องค์ประมาณละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ผมก็ให้ท่านมาหาที่ตรังนะครับ เอามาพักสององค์นะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาท ก็ ตอนตอนนั้นก็ยังดังๆอยู่นะครับ ที่ว่าจตุคาม ช่วงที่ บูมสุดๆนะดังสุดๆนะครับผมก็เลยสั่งมา ต้ององค์นะครับองค์ละหนึ่งร้อย มีโอกาสก็เอามาลงให้ช่อง YouTube ได้รับชมนะครับถือว่าเป็นเนื้อไม้นะครับเป็นเนื้อไม้ตะเคียน ที่น่า เก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นะครับ เผื่อว่าอนาคตไม่แน่นะครับ เป็น พิธีที่ ใหญ่แล้วก็สร้างด้วยไม้ตะเคียนนะครับเหมือนปีพศสามศูนย์เลยนะครับ นะครับ เอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ สวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่ครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวยันนะครับ ตัวยันแล้วก็จะมีตัว โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับโค้ดเป็นดอกจันเนี่ย ครับโค้ดแล้วก็อย่าตกไว้ตรงนี้ทีนึงครับ ที่สวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับเอามาช่อง YouTube ได้รับชมเป็นแนวไม้ตะเคียนนะครับ ผมก็บรรยายไม่ค่อยเก่งบางทีพูดผิดพลาดพังไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับนี่ครับ เอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชมเพื่อว่า ท่านที่ ศรัทธาในตัวของพ่อองค์พ่อจตุคามรามเทพ นะครับผมก็ มีความศรัทธาในองค์ท่านนะครับ ก็เลยเก็บสะสมไว้ก็ไล่รุ่นนะครับแต่ว่า ก็ถ้ามีรุ่นไหนที่ว่าน่าเอามาลงให้ช่อง YouTube ได้รับชมก็ จะเอามาลงให้ได้ชมกันนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ นี่ครับ สวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้ถือว่าทำด้วยไม้ตะเคียนนะครับ นะครับ ด้านล่าง บรรยายไม่เก่งก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข กายสบายใจ อันปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับสวัสดีนะครับ